สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะออกไปเที่ยวกันทั้งออฟฟิศแต่ได้ยังไม่ตื่นเลย บีตื่น ตื่น
กล้องอยู่แล้ว
10 โมงแล้วเนี่ย คนอื่นเขารอหมดแล้ว
อะไรกันนะ11 โมงไม่ใช่หรอ
เอ้าก็บีก็ว่าจะอาบน้ำแต่งตัวเก็บเสื้อผ้าอีกอะโอ้โห ดูสภาพ
โอ้ย10:05เองอีก10 นาทีได้อยู่
ไม่เอาไปแล้วเร็วอาบน้ำเร็ว
ปีเขาหิวอ่ะ
ฮะ หิวอะไรหิวอะไรของบี
เขาสั่ง foodpanda ก่อน
จะสั่งก่อน
foodpanda แป๊บ
เออ โอ้โหของบีเขาเลิกเป็นเรียกบีแล้วนะเขาเรียกไอ้อ้วนแทนแล้วนะ
foodpanda แป๊บ เรียกอะไรก็เรียกคือขอแดกก่อนสั่งมากินบนรถไงโอ้ยแบตก็จะหมดเดี๋ยวค่อยชาร์จแล้วกันนะขออาบน้ำชาร์จแป๊บเดียวเนาะครึ่งชั่วโมงก็ 70% แล้วเนาะวันนี้นะเดี๋ยวได้จะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวอัมพวา1 วันโดยการใช้โทรศัพท์มือถือในการ vlog ดังนั้นได้จะพาทุกคนนะคะไปทดลองว่าเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้ที่ได้ถืออยู่เนี่ยว่ามันมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนนะคะรอดูกันด้วยนะบอกเลย
วันนี้สอดอจะไปอัมพวา
ว้าวว้าวว้า
ข้างหลังไม่ต้องหลับนะ เพิ่งขึ้นรถเอง
โอ้ยป้อมหลับแล้วเหรอ
หลับแล้วเนี่ย
โอ้โห
มองไม่ นั่นแหละทุกคนวันนี้นะคะสอดอจะพาทุกคนไปอัมพวาซึ่งเราไปเมื่อปีที่แล้วนี่เรามัวแต่นั่งก้มหน้าทำงานงงแล้วเงยหน้าขึ้นมา1 ปีพอดีซึ่งตอนนี้แม่ใหญ่ค่ายบอกพ่อใหญ่ศักดิ์มากรุงเทพพอดีนะคะก็เลยจะพาแกไปเที่ยวอัมพวาด้วยนะคะตอนแรกแกงงเงียจะกลับบ้านแล้วคนต่างจังหวัดมากรุงเทพแบบแป๊บเดียวอยากงงแงอยากอยู่บ้านอยากกลับต่างจังหวัดอะไรก็บังคับมารอบนี้นะคะ
บังคับเลยฮะเพราะว่าจริงๆอ่ะวันก่อนแม่บอกแล้วอยากกลับบ้านนะ
จองตั๋วรถแต่ยังตลอดนะคะสองคนนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปนะคะเราต้องเช็คตารางงานกันก่อนอย่าให้งานค้างนะคะเพราะว่าเวลาเที่ยวเราพยายามทุกคนอย่าให้งานมาค้างหรือว่าเราต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สุดเที่ยวก็คือเที่ยวทำงานก็คือทำงานเกิดว่าต้องไปทำงานในที่เที่ยวเราก็ทำงานให้มันเสร็จแล้วก็มันจะได้มีเวลาพักผ่อนนะคะ
ตารางผมมันไม่มีพลาดรถไฟผมไม่เคยซ้อนกันอยู่แล้วตารางผมเป๊ะเป๊ะเป๊ะตะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะตลอด
หมายถึงงาน
ก็งานไง งานไม่เคยซ้อนกันแล้วก็ไม่เคยพลาด
ยิ่งฝันไม่ดีนะยิ่งฝันแบบโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเป็นไวรัลเลยอันที่ได้เขียนนะทุกคนไม่ได้แบบแต่งแต่อย่างใดสาบานตื่นขึ้นมาแล้วเป็นคนจำความฝันได้งานบางงานคอนเทนต์บางคอนเทนต์น่ะได้ก็จำมาจากฝันนะบอกเลยส่วนใหญ่ด้วยนั่นแหละเราต้องเช็ค Google Calendar ก่อนนะคะทุกคนคือพวกเราอ่ะจะคุยงานผ่านเมลใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครอยากติดต่องานก็นี่แหละ sordor.style@gmail.com อะไรอย่างงี้นะคะการนัดหมายก็ไปนัดหมายกันในอีเมลนะเพื่อเป็นการความผิดพลาด
ไอเรื่องงานน่ะเดี๋ยวพักไว้ก่อนก่อนอื่นบีดู Google Map ให้เขาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเข้าแบบว่าในตัวเมืองแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปทางแบบไม่ถูกแล้ว
เฮ้ยรู้แล้วเอางี้ทุกคนถ้าทุกคนที่เคยแบบใช้หัวเว่ยอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องการใช้ Google Map อะไรต่างๆงงว่ามันยังใช้ได้ไหมตอนนี้มันใช้ได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวได้จะใช้ให้ดูว่ามันเป็นยังไงใช้ได้แล้วปกติทุกคนไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้นนั่นแหละค่ะทุกคนก็วันนี้ได้นำหัวเว่ย Nova 7i นะคะที่เป็นน้องเล็กของตระกูล Nova 7 Series เนี่ยมาเลยทุกคนรู้ไหมคะว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่
8,000 กว่าบาท
8,000 กว่าบาทน้องเล็ก
ผมไม่เล็กนะครับ
ใช่น้องก็ไม่เล็กนะคะ Nova 7 ไม่เล็กนะคะดู
<laughs> น้องเขาก็ไม่เล็กนะครับ
ขนาดคือแบบว่าเนี่ยเห็นไหมขนาดปกติเลยที่แบบจับได้แบบสบายแล้วก็กล้องหลัง4ตัวเหมือนกันกล้องหน้าชัดแป๋วเหมือนเดิมแล้วก็ที่สำคัญคือฟังก์ชันการใช้งานได้เหมือนแบบรุ่นใหญ่ๆกันเลยดังนั้นคือวันนี้ทุกคนได้จะพาทุกคนมาใช้น้องเล็กนะคะหัวเว่ย Nova 7i เนี่ยในการ vlog ทั้งวันเราติดตามชมกันเลยว่ากล้องหัวเว่ย Nova 7i น้องเล็กเนี่ยจะมีประสิทธิภาพและการใช้งานยังไง สวยมากอ่ะชอบมากเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวได้จะพาทุกคนทดลองเลนส์ macro ว่าบัวประมาณไหนเนี่ยเลนส์เราเข้าไปใกล้ๆได้เลยถ่ายแบบใกล้ๆดูแบบ ดูสิ ดูความเป็นใบไม้แบบ เนี่ยโอ้โห โอ้ยอุ้ยสวยมากทุกคน หูยความละเอียดนะคะ
โอ้โห สวยว่ะ
เขาหรือต้นไม้หรือว่าลูกเอาลูก
บีอะสวย
บีดูเขาชอบต้นนี้มากเลยอ่ะเขาอยากได้อ่ะบีดูรูปในนี้นะ
เฮ้ยสวย ต้นไม้แบบนี้ดูแบบถ่ายรูปแล้วดูแพงอยู่นะ
ดูดิฮิปสเตอร์เลยไปส่งได้ไหมพี่เอารถไปส่งได้ไหม จริงๆโอ๊ยทำไงดีอ่ะใบมันกำลังเทพอดีเลยอ่ะทำไงดีวะทำไมจะได้อ่ะเราก็เรียกรถมารับไปเลยอาจารย์ขอเบอร์หน่อยค่ะอย่าเพิ่งขายให้ใครนะแถมอันนี้ด้วยเหรอแถมกระบองเพชรด้วยเหรอ
ปักไปเลย
ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเอากล้องถ่าย macro กันดีกว่านะคะทุกคนดูอันนี้คือกล้องเลนส์ปกตินะเข้ามาโหมดแล้วก็ super macro ใกล้ๆเลยเฮ้ยดูดิ โอ้โห ทุกคนดูสวยมากอ่ะ
ต้องหาวิธีเอากลับแล้วแหละ ถ้ารถเท่ากับต้นไม้อะทุกคน
เอารถได้ไหม
ก็ต้องให้พ่อแม่ได้กลับไปก่อน แล้วก็เอาต้นไม้กลับได้
อะไรนะ
ไล่พ่อแม่ได้ลงกลางทาง
ไปยายขายลงไปเลยไปยายขายลงไปเลย ระหว่างพ่อกับแม่เราเลือกต้นไม้เพราะเราเป็นคนรักโลก
ใช่ อ๋อไม่รักพ่อแม่รักโลกเจียบ สรุปเอาไงคุณ
โอ้ย เอาไง
เอาไงเอาไหม
เอาไง เอาไง
เอาไงอ่ะคุณจะซื้อไหมล่ะ
ก็บอกว่าเอาไง
เอา
หาทางเอากลับเองได้อะอยากได้ต้องได้เว้ยคนเราอย่าไปรออาจารย์หนูทำไงได้บ้างอะมาจำยังไงได้บ้างอะคะ
ก็เดี๋ยวเนี่ยมาโอนเข้าตัวนี้เลย
เฮ้ยโอนเลยเหรอเออพอดีเลย
โอนเลย เป็นไง
มา
ไวไหมครับ
ไว
ไวไหม
ให้มันจะได้เป็นหลักฐานด้วยเวลามาจำ
มันจะได้เป็นหลักฐานในการซื้อ
อ่ะโอน
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะเช็คแล้วมาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วโอเค
อาจารย์เช็คก่อนว่าเข้าไหม โอเค ขายให้ใครนี่บอกเลยเป็นหลักฐานเอา
ขายแล้วนะครับต้นนี้ขายแล้วนะครับ
ขายให้ใคร
ขายใครอ่ะ
ขายให้ใคร
ขายใครอ่ะขายคนลูกค้าไง
<laughs> โอเคตามนั้น
จะบอกว่า Nova 7i เนี่ยตอนนี้เขาใช้แบบว่าแอป Mobile Banking ของธนาคารต่างๆได้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
อ่ะ
ACB กรุงศรีหรือว่าแบบเป็น K-Bank ใช้ได้หมด
นี่ไง
ตอนนี้โอนให้แล้วสดๆเลยเ
ได้ครับใช้ได้
สดๆเลย
ห็นไหม
เลยสด
จริงๆมันก็หัวเว่ยทุกรุ่นก็ใช้ได้แล้วนะ
ใช่รุ่นใหม่ๆตอนนี้สามารถใช้ได้แล้ว
โอเคเรียบร้อยจ่ายตังค์แล้วนะคะก็เดี๋ยววันพุธมารับกันเอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงตลาดน้ำอัมพวาเหมือนไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย
ก๊อฟมาเยือน
เจ๋วมากเลยอ่ะเห็นในก๊อฟอ่ะก๊อฟมันทำทุก EP
เราก็ทำได้
หรืออะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวากันแล้ว เฮ้ยแต่ว่าเราต้องเดินผ่านคนไปตรงนี้หน้ากากเราพร้อมนะเฟซชิลเราพร้อมแอลกอฮอล์เราพร้อมอยู่ในกระเป๋าทีมงานไป อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ80 60เฮ้ยน่ารักเอาอยากเล่น
อันไหน
นี่ไง
คุณจะเล่นอะไรครับ
ขนมโค้กขอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเนี่ยน้องทุกคนมาดูว่าเลนส์
เอาไหม
macro เรานี่ super macro โอ้โห
ไห
texture เป็น
น
texture เข้าใกล้ได้ถึง4 เซนติเมตรเลยนะอุ้ยเป็นไง
โอ้ย แสงสวยมาก
ดูดิ อันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็น่ารักถ่ายรูปก่อน
ครับผม
หน้าชัดหลังเบลอเราแบบ ดูสิสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินผ่านตลาดกันอยู่นะคะดูแสงดิ
โอ้โหแสงสวยมากนี่เราถ่ายจากกล้องหน้าของว่าหัวเว่ย Nova 7i นะครับ
โนวา 7i นี่นะคะทุกคนเรากำลังเดินผ่านตลาดกันอยู่นะคะท่ามกลางแสงแดดของเวลาบ่าย 2:30
คนเยอะมากแล้วก็ร้อนมาก
คนเยอะมาก แต่เราด้วยความอย่างนี้เราดีใจเนาะดีใจที่คนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันปกติแล้วก็การระมัดระวังกันมากขึ้นโดยการใส่แมสนะคะแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะคะการ์ดอย่าตกนะคะบอกเลยตอนนี้ก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้นี่เป็นการเปิดเมืองรอบแรกการ์ดจะตกอ๋อนี่ตั้งการ์ดแล้วคุณ
ใช่
นี่คือการตั้งการ์ดแล้วคุณ อุ้ยโฟกัสดีมาก อะไรนะ อ่ะถูกต้องถูกต้องถูกต้องโอ้อันนี้มาแต่ก่อนนี้ต้องกินเลย ก็ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
อุดหนุนแฟนคลับเขาจำเราได้
เขาจำเราได้เราต้องอุดหนุนเขาหรือเปล่าถ้าจำไม่ได้นี่เดินผ่านแล้วนะคะ
จำไม่ได้เราเดินผ่าน
เออ ไม่ได้กลับมาตลาดน้ำนานบีดูน้ำแห
คลอ้งแห้งมากเลยอ่ะ
ง แห้งเหมือนแบบว่า
เหมือนอะไร เหมือนอะไร
ไม่อยากจะพูดนะดูดิทุกคนน้ำแห้งมากเนี่ยดูอันนี้ก็เป็นการเปิดตลาดครั้งแรกปะโอ้โหนี่กำลังเริ่มแต่ว่าก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีเดี๋ยวเราจะซูมให้ทุกคนดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง
น้องเขา bye bye เรา น้องเขา bye bye เรา
ไหนขอซูมหน่อยดิขอซูมดูหน่อยดิ โอ้โห อันนี้เป็นเลนส์วายนะได้กำลังแบบว่าถ่ายเลนส์
วาย วายวายไอ้ประเทืองนี่หว่า
ไม่ใช่วาย
อ๋อ
อันนี้วายร้านนี้เป็นร้านได้เคยมาเมื่อ 5-6 ปีไม่รู้ว่าเขาพัฒนาเนี่ยเห็นไหมมันชิลมากนะการนั่งแบบ
เข้ามาในนี้ลมเย็นลมเย็น
โต๊ะเก่าๆ โต๊ะเก่าๆ feeling แบบยุค 50 60 แล้วก็นั่งดูคนเดินไปเดินมาก็จิบกาแฟเย็นจิบโอเลี้ยงแล้วกินแบบปังเย็นอะไรอย่างเงี้ย
Slow life จริงๆ
slow life จริงๆมันดีมากได้ถึงว่าได้อยากมาภาวามากเลยไว้ขังได้ที่บ้านไว้ไม่ยอมพามา
ขังบ้าเลยอะโอ้โห
กักขังฉันเถิดกักขังไป
คุณหนีออกจากบ้านหนึ่งรอบผมไม่เคยห้ามคุณเลยคุณจะไปไกลแค่ไหนผมไม่เคยตามคุณเลย
ห้ามกูก็ได้จริงๆอะมาเอาปังเนยสตรอเบอรี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ชาไทยเหรอ
อ๋อ เอาชาไทยครับอันนี้แหละครับ
อ่ะเอาชาไทยก็ได้ค่ะแล้วก็อุ้ยเครปน่ากินนะ เครปหมดแล้ว
เทปหมดแล้ว
ดูทุกคนเครปน่ากินมาก หรือพ่อฉัน
งั้นเอาอัญชันมะนาวครับ
พ่อแม่ฉัน เอ้ สั่งเลยนี่นะทุกคนฉันจะอัพรูปลงโซเชียลให้แบบสนั่นสะเทือนบอกเลยไม่ดีกว่าเราต้องไปอัพหลัง5 ทุ่มเพราะหลัง5 ทุ่มอ่ะแล้วเราอัพของกินอ่ะมันสร้าง Impact ได้มากๆเลยบอกเลย
ช่วงนี้คุณยังไม่ต้องลงรูปอาหารไงแต่คุณลงรูปเที่ยวก่อน
เฮ้ยตอนนี้ขอถ่ายรูปเราก่อนที่ไว้เนี่ยไม่ชอบถ่ายรูปคู่กับได้เป็นไรไม่รู้ต้องให้ขออ่ะเป็นผู้ชายเป็นไรแล้วเวลาถ่ายรูปกับเราทุกคนเป็นป้าแฟนเราอ่ะผู้ชายทำไมเวลาถ่ายรูปกับแฟนต้องดึงหน้าต้องดึงหน้ากันด้วยดึงทำไม อุ้ยชิวเนาะอุ้ยชิวเนาะ
หนึ่งสอง
ต้องแอปเผลอต้องเผลอเก่งอันนี้ใช้โหมดอะไรอะ
หมดธรรมดาเลยกล้องหน้าธรรมดา
กล้องหน้าธรรมดายังปังสวยแล้วอะทุกคน
เป็นไงครับโห
เฮ้ย บอกเลยสวยอุ้ยสวยอะมันสวยจริงๆ
นี่ไงคุณอัพรูปคู่ดิลงโซเชียล
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เห็นป่ะผู้หญิงเนี่ยมันจะชอบเป็นแบบนี้เหมือนกันเวลาบอกให้อัพรูปคู่ลงมันจะชอบไม่อัพเพราะว่ามันจะดึงเชิงเหมือนกันบอกกูดึงหน้าแม่งดึงเชิงบอกกูดึงหน้าแม่งดึงเชิง
<laughs> อีบ้าเข้าใจนะผู้หญิงอะมันจะมีแฟนคลับผู้ชายอะเขาจะเข้ามาอะไรเงี้ยถ้าแบบลงลูกกับหลัวเยอะเลยเขาก็จะแบบ
แล้ว ใครกับใครนะ
น้องสาว
อุ้ยทำไมน้องสาวดูโตกว่าคุณเนี่ยกะ
แล้วลองยืนซิน้องสาวลองน้องสาวยืนลองยืนอ่ะพี่ชายลองยืนซิ อ่ะมึงบอกน้องสาวใช่ไหมผู้ชายในคลิปกูดูเยอะนะห่วงน้องเป็นพิเศษห่วงน้องเป็นพิเศษอ๋อ เดี๋ยวเราจะถ่ายอันนี้ลงคุณอย่าให้โต๊ะรกนะคะคุณต้องจัด prop นิดนึงนะคะการจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันต้องแบบมีความแบบสร้างภาพแม่งมันก็ทำให้คนรู้จักเราดังนั้นคือมันมีประโยชน์มากมากกว่าอย่างนั้นอย่าไปเขินอย่าไปอายทุกวันนี้นะคะสนับสนุนให้คนแบบว่ากล้าคิดกล้าทำแล้วมีความคิดสร้างสรรค์บอกไปเลยมั่นหน้ามั่นหูนกเหมือนได้เนี่ย
เก็บก่อน โอ้โหแล้วคุณไม่ถ่ายรูปให้เขาแล้ว
เอาเออว่ะ
โอ้เออ
มันเกินอ่ะมาอันเนี้ยแนะนำให้ใช้โหมด HDR นะอุ้ยสวยมากอุ้ยสวยสวยสวยมาก
ไหนไหนไหนดูรูปขึ้นรูป
ดูดิมันจะเป็นลายเส้นเหมือนแบบ travel vlogger อ่ะคือการดึงแบบว่า
ไม่ได้แต่งเหรอ
ไม่ได้แต่งผ่านกล้องเลยเดี๋ยวมีอีกโหมดนึงเดี๋ยวกูถ่ายโหมด
เออ
portrait ให้ดู โหมด portrait มันก็จะแบบคมๆเป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะคะทุกคนนี่ทุกคนโหมดมันคือเราเลือกมาที่ตอนแรกมันเป็น photo ธรรมดาใช่ไหมคะเราก็เลือกมาที่ more แล้วเราก็เลือก adapter เห็นไหมนี่จะเป็นตัวเลือกต่างๆนะคะ one two three เอาอีวาเบอร์แล้วกันโอเค one two three ไม่สนใจ ไม่สนใจปืดขึ้นมา
ว้าว รูปนี้สวยถ่ายรูปเดียว
อ่ะกูให้ดู เฮ้ยเออดีจริงว่ะจบ
สวยสวยสวยจบ
จบ
เออมีเขาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องถ่ายโหมด HDR ไว้ของกินอ่ะ อุ้ย เฮ้ยสวย
อ่า
สวยมากเอาอีกเอาอีก สวยทุกคนสวยมาก
อื ม
ฉันจะลองรูปนี้สวยมากแอมลองถ่ายโหมด
ว้าว
Portrait
หนึ่งสอง
โอ้โหสวยมาก
ขอบคุณครับ
โอ้โห
รูปจังแจ่ม
สวยจริง เดี๋ยวมาดูกันว่าเลนส์ซูมของเรานะคะเป็นยังไงดิฉันจะซูมคุณป้อมนะคะ คูณด้วย6นะ โอ้โห การซูมแบบดูน้ำพุนะคะทุกคนน้ำพุอยู่ไกลมากถ้าทุกคนเห็นได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เห็นน้ำพุอยู่ไกลมากโนวา 7i ซูมได้6เท่า
โอ้ยสวยมาก และเราก็ถึงดำเนินพวา
โอ้ย
คือเรามาที่เนี่ยประจำนะคะ คือถ้าเกิดเราจะพักผ่อนเราต้องนึกถึงที่นี่เลย
หลังจากที่เมื่อกี้ที่เราแบบว่าไปเบียดเสียดกับคนเยอะแยะมากมาย อันนี้เราก็มา relax ในที่สถานที่แบบโล่งๆ พักผ่อนแบบเงียบๆ
จริงนี่บ้านเขาปิดบ้านในท่อนอนในท่อนะคะเหมือนอารมณ์เราเป็นคนตัวเล็กแล้วก็เราก็นอนในท่อ
เห็นไหมว่าเราใช้ชีวิต1วันในการที่เรามาพักผ่อน
เดี๋ยวเป็น1วันที่เราใช้โทรศัพท์มือถือ Nova 7i ตัวนี้ในการแบบว่าถ่ายรูปถ่ายคลิปต่างๆแล้วก็อุ้ยทุกคนบอกเลยว่าประทับใจมากแล้วเพื่อนก็ประทับใจเพื่อนชอบมากคือเราไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมือถือราคาแค่นี้
อ๋อ
1,900 บาทเนี่ยทำไมทำได้ขนาดนี้
ไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะตอนนี้หัวเว่ยเขามีหัวเว่ยแอปแกลเลอรี่ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแอปใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้แบบตามใจชอบเราเลย แล้วก็ยังมีแอปแบบน่าสนใจเพียบในนั้นทุกคนก็สามารถไปหาโหลดเนี่ยแอปอย่างนี้ได้
ใช่
แล้วคุณลงรูปยัง
เฮ้ยต้องลงรูปคือรูปปังมากทุกคนไม่อยากจะพูด
หัวเว่ยเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องกล้องอยู่แล้ว คือเหมือนแบบถ่ายรูปสวย
เนี่ยสวยมากเลยมะเมื่อกี้ถ่ายในห้อง
อ่ะและถ้าใครนะสนใจนะมือถือหัวเว่ยโนวา7นะนี่เลยตระกูลโนวา7รอบนี้เขาออกมามีให้เลือกทั้ง3รุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้เลยครับตัวเล็กน้องเล็กสุดเลยหัวเว่ยโนวา 7i แล้วก็ยังมีหัวเว่ยโนวา7 SE แล้วก็มี
SE ได้เป็นรุ่นกลาง
ใช่แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือตัวท็อปเลยเป็นหัวเว่ยโนวา 7
10,000 กว่าบาท ใช่ที่ได้ไปงานเปิดตัวมา
ซึ่งตัวเนี้ยเราทำ unbox ให้ดูกันแล้ว แล้วถ้าใครสนใจนะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆของ Nova 7i อ่ะได้ที่เว็บไซต์หัวเว่ย
ใช่หรือว่าดูรายละเอียดรุ่นอื่นๆก็ได้ค่ะทุกคนคือใครสนใจรุ่นไหนก็ไปจัดฟังก์ชันมันปั๊วจริงมันดีจริงนั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะใครชอบหรือว่าใครสนใจนะคะก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์นะคะแล้วก็มาพูดคุยกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะก้าวสู่5 ล้าน subscribe ใกล้แล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้เราสองคนไปแล้วใครชอบก็อย่าเหมือนเดิมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ
Burning the bridge that keeps us.